เมื่อกูขอครูไปเอาเมสผ้าปิดปากโจทย์นี้นะคะเขาอ่านว่าให้เราชุดกค่ะไม่คือค่ะเ <c oughs> ขาอนุญาตเปียวแมสค่ะรีบไปรีบมาแค่เป็นแค่ ในแมสมึงคะเออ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 หากเงใแมสงใครน ฮะบีเด er <inaudible chamado gib lly> ็บบีฮะกไม่เคยน้คที่ามา้วยนั้นาแ้ด้วยครับที่ปในเอบูร์บอุ